พี่ถูกตัดรัก คนรักเขารวงดวงใจพี่เป็นแผลพี่เจ็บปวดช้ำหัวใจเจียนแย่ แพ้ใจแพ้ใจมันกำเริบเสิบสาน รอพี่รอน้องพยาบาลรอพี่รอน้องพยาบาลพี่ต้องการหารัก รอพี่รอรักมาเป็นยารอพี่รอรักเป็นยาใจ ก็ จนอย่างนี้แล้วรักจะมีได้อย่างไร พอจะมีรักแล้วต้องร้องไห้ ช้ำใจ ช้ำใจจนหัวอก กลัดนองเราอยากจนไร้คนจะมองเราอยากจนไร้คนจะมองคองแต่ความเงียบเหงา คนอย่างเราเศร้าจนคนลือคนอย่างเราเศร้าจนคนลือขาดเงินขาดรัก ขาดรักจริงผู้หญิงเขาถือโปรดเถิดนา สงสารคนซื่อ น้องคือน้องคือคือยอดดวงชีวา จงเมตตาเห็นใจคนจนจงเมตตาเห็นใจคนจนพี่สู้ทนเฝ้างอ รอพี่รอขอความกรุณาจงเมตตาเห็นใจคนจน